อ่ะอันนี้ติดขั้นสองแล้วเห็นปะตัวมอนจะมีไอคอนสีแดงๆเห็นไหมมันจะมีวงแดงๆอยู่ที่มอนลูกอะไรมันก็จะติด hypothermal ให้เหมือนกันครับวิธีที่จะรีดให้เร็วที่สุดคือให้เรารีดจากการ
A few moments later.
โอเคทีนี้ต้องเราเข้าสู่ช่วงแอดรีวิวตัวละครนะฮะสอนการเล่นตัวละครนะครับสำหรับวันนี้แอดจะมาสอนการเล่นตัวละคร Rita น้ำแข็งนะครับหรือ Argent Knight Artemis นะครับ Argent Knight Artemis นะครับหรือหลายคนเรียกว่า Rita น้ำแข็งนะครับเอาประวัติพื้นฐานก่อนนะครับชุดสูทชุดนี้นะครับหรือชุดสูท Rita น้ำแข็งนี้ Argent Knight ตัวนี้นะครับเป็นชุดสูทล่าพระเจ้าลำดับที่สี่ที่ออโต้คิดค้นขึ้นในซีรีส์ชุดล่าเทพเจ้านะครับจุดเด่นของชุดนี้นะครับตามประวัติของข้อมูลก็คือชุดนี้จะมีความสามารถในการแช่แข็งแช่แข็งอนุภาคอินทรีย์สารทำให้ศัตรูหรือสสารที่โดนโจมตีชุดสูทชุดนี้โจมตีเข้าไปจะกลายเป็นติดน้ำแข็งนะครับอ่ะอันนี้คือประวัติโดยสังเขปนะครับผมโอเคแล้วก็เรามาดูที่จุดเด่นของ skill นะครับ skill ของตัวนี้นะครับ skill ของตัวนี้จะเป็นสายความเสียหายน้ำแข็งนะครับความเสียหายแช่แข็งครับแล้วก็การระเบิดพลังการระเบิดพลังของตัวนี้จะเป็นการรีด damage ให้สูงที่สุดแล้วนะครับในการทำ damage ของตัวนี้แล้วก็ช่วง peak damage สูงสุดของตัวนี้คือช่วงที่มอนติดแช่แข็งมันจะมีท่าบางท่าหรือ status บางอย่างที่ทำให้เราติดน้ำแข็งได้ง่ายขึ้นนะครับขออนุญาตใส่เป็น full set เหมือนเดิมนะครับโอเคเรามาดูที่ skill กันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไป test ด่านว่าเอ๊ะมันโจมตียังไง combo แบบไหนนะครับเรามาดูที่พลังของเขาก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับพลังเด่นๆที่เราควรจะต้องจำเอาไว้คือการเล่นเกจที่เรียกว่า hypothermal นะครับ hypothermal เกจเนี้ยก็คือมันจะเกิดขึ้นในการในการแช่แข็งมอนเกจ hyperthermal จะมีสองเกจสองขั้นนะครับ hyperthermal ขั้นแรกจะทำให้มอนติดสะเก็ดน้ำแข็งเล็กๆแต่ว่าตอนนั้นอ่ะเรายังทำ ice shell ไม่ได้หรือว่าการกงผลึกน้ำแข็งไม่ได้นะครับต้องขึ้นชั้นที่สองนะครับถึงจะทำ ice cell ได้นะครับก็คือทำให้มอนติดน้ำแข็งนั่นแหละนะครับการติดน้ำแข็งของมอนแต่ละตัวจะติดน้ำแข็งไม่เท่ากันการติดน้ำแข็งของมอนถ้าเป็นมอนขนาดเล็กนะครับจะติดอยู่ถ้า ice cell นะครับมอนธรรมดาสามวินี่เวลาเราเล่นเราจะเล่นจากสถานะ ice cell เป็นหลักนะครับการเล่น ice cell ก็คือทำให้มอนติดแช่แข็งนั่นแหละเซตที่ดีที่สุดของตัวนี้แนะนำให้เป็นเซตที่ boost ความเสียหายน้ำแข็งหรือความเสียหายจากการแช่แข็งแล้วก็การระเบิด burst นะครับรูปแบบการเล่นของตัวนี้จะเป็นการโจมตีเมื่อโจมตีไปเรื่อยๆมอนจะติดสถานะ hyperthermal เมื่อสะสม hyperthermal เต็มสองขั้นมอนจะมีตากลมๆอยู่ที่ตัวมอนนะครับเมื่อมอนมีตากลมๆกดชาร์จเข้าไปปุ๊บมอนจะติดเซลล์ทันทีขณะที่มอนอยู่ในผลึกน้ำแข็ง damage ของเราจะทำได้มากขึ้นกับมอนตัวนั้นนะครับผลึกน้ำแข็งสามารถเกิดได้มากกว่าหนึ่งนะครับเพราะงั้นหมายความว่าเราจะตีเป็นกลุ่มก็ได้หรือตีเป็นเดี่ยวก็ได้นะครับตัวนี้จะเป็นกึ่ง damage กึ่ง support นะครับ support ที่นี้หมายถึงว่าเราจะมีความสามารถในการหยุดยั้งมอนได้ง่ายนะครับขออนุญาตเป็นใช้ชุดสูทชุดนี้เพราะว่าตัว skill hyperthermal อ่ะมันจะเป็นสีแดงๆมันจะเห็นง่ายครับขออนุญาตใช้เป็นชุดสูทชุดนี้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า skill จะเป็นแบบไหนนะครับขออนุญาตเหมือนเดิมนะฮะเล่นด่านทดลองนะครับตัวละครที่จะไปสู้ด้วยขออนุญาตเป็นตัวนี้แล้วกันนะเพราะว่าตัวมันจะใสๆหน่อยมันจะเห็นชัดอ่าอ่ะอันนี้ขออนุญาตเป็น damage เต็มไปเลยนะครับแล้วก็ขออนุญาตเป็นฮิวเลือดเพราะว่าจะได้อธิบายได้นานขึ้นนะฮะไม่งั้นตัวเราจะตายนะครับโอเคไปลุย ถ้าโจมตีปกติของ Rita จะมีสอง step นะฮะ ก็คือจะมีในขณะที่เราอยู่ในโหมดปกติกับโหมดที่เรา burst แล้วนะครับ จะบอกว่าสอง สองโหมดนั้นจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นักนะครับ เมื่อเราหลบมอนก็จะติด hyperthermal ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวทำให้ดูอ้อย ให้มันตีไปก่อน เนี่ย พอติดเห็นป่ะมันจะมีเงาออกมา แล้วก็ทำให้ติด hyperthermal ก็คือก้อนผลึกน้ำแข็งนะครับ ถ้าที่เราตีไปเรื่อยๆอ่ะมอนจะติดสถานะ hyperthermal อยู่เห็นป่ะในตัวมันจะมีผลึกแดงๆเห็นไหมลองสังเกตดูมันจะเห็นนิดนึง มันจะมีแสงแดงๆปนๆอยู่นะครับนั่นคือ hyperthermal ขั้นที่หนึ่งมันจะทำให้เรายังทำติดน้ำแข็งไม่ได้ เราต้องขึ้นไปขั้นที่สองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำให้ดูนิดหนึ่งขอตีมันก่อน
A few moments later.
อ่า อันนี้ติดขั้นสองแล้วเห็นปะตัวมอนจะมีไอคอนสีแดงๆเห็นไหมมันจะมีวงแดงๆอยู่ที่มอน อันนี้ของชุดสุดเนี้ยจะเป็นวงสีแดงๆนะครับ เมื่อเราโจมตีซ้ำเข้าไป มันจะทำให้มอนติดน้ำแข็งนะครับ ขออนุญาตเอาใหม่ เพราะว่าเราตาย <laughs> เวลาอธิบายไปด้วยแล้วเล่นไปด้วยมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะครับขออภัย
开始清扫。
ทุกครั้งที่เราหลบได้หรืออะไรมันก็จะติด hyperthermal ให้เหมือนกันครับ วิธีที่จะรีดให้เร็วที่สุดคือให้เรารีดจากการหลบนะครับ หลบไม่เคยพ้นเลยท่านี้ เนี่ยเห็นปะมันจะติดเห็นไหมพอติดวงแดงๆงั้นอ่ะเราเข้าไปกดชาร์จโจมตีปุ๊บมันจะขึ้นผลึกมันก็จะหยุดนิ่งๆ แต่นี่เป็นบอสนะมันหยุดได้แค่สองวินาทีนะครับมันจะหยุดได้น้อยหน่อยเพราะงั้นวิธีการรีด damage หรืออะไรเงี้ยจะเราจะเล่นจากท่าน้ำแข็งนี่แหละเป็นหลัก ถ้าโจมตีนะครับเมื่อโจมตีไปในฮิตที่สักพักหนึ่งอ่ะสี่ห้าฮิตจะมีเงาของ stand นะฮะเขาเรียกกันเงา stand นะออกมาช่วยโจมตีทุกครั้งที่เงา stand ออกมาตีนะฮะมันจะติด hyperthermal ให้ครับ
苏醒吧，冰霜的主人！
ตอนที่เราอยู่ใน ulti การตีติด hyperthermal จะทำได้เร็วขึ้นนะฮะหนึ่ง combo ติดได้สองขั้นนะครับวิธีการทำ damage ก็คือแช่มอนให้ได้แล้วก็ตีชาร์จเข้าไป skill อาวุธเราก็จะใช้ช่วงนั้นสำหรับใครที่มีอาวุธหกดาวนะครับตัวเนี้ยเราจะเล่นการแช่แข็งเป็นหลักเราจะไม่เล่นสถานะอื่นนะเราจะเล่นแค่การแช่แข็ง เอ อาร์ แช่ เอ อาร์ แช่อย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะครับวิธีการเล่นพื้นฐานนะฮะจะเล่นกันแบบนี้นะครับโอเคประมาณนี้เรื่อง status หลักๆที่เราควรจะต้องระวังก็คือ hyperthermal หรือการแช่แข็งของมอนนั่นแหละเราต้องดูให้ดีนะครับว่าเราจะแช่แข็งจังหวะไหนแล้วเราจะรีดจังหวะ damage จังหวะไหนเพราะว่าในการแช่แข็งมันจะมีการรีด damage อยู่นะครับแล้วก็เซตที่แนะนำสำหรับคนที่สงสัยว่าเอ้ยพี่เซตแนะนำมีอะไรบ้างครับเซตที่แนะนำอย่างอ่าขออนุญาตยึดจากตัวแอดเป็นหลักนะครับอาจจะไม่ได้แรงที่สุดหรือใครมีคิดว่าเซตไหนแรงกว่านี้นะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปได้นะครับโอเคเซตที่แนะนำของแอดถ้าเล่นจากสถานะปกตินะครับเอาอาวุธที่แนะนำก่อนนะครับอาวุธที่แนะนำของ Rita ก็จะมี Rita ประจำตัวนะครับก็คือเคียวเล่มนี้นะครับเคียวห้าดาวหกดาวเล่มนี้แหละนะครับเคียวประจำตัวนะครับจะเป็นอาวุธที่ดีที่สุดแล้วในการเล่นของเขาเพราะความเสียหายหรือการ buff ทั้งหมดจะอยู่กับ Rita หมดเลยจะเป็น damage น้ำแข็งนะครับเป็นเคียวเล่มเดียวที่เป็น damage น้ำแข็งก็จะมีเล่มนี้นะครับสำหรับอันนี้คือสำหรับสาย full สำหรับสายฟรีก็ไม่มีอะไรมากนะก็เล่มนี้เหมือนเดิมนะฮะก็ใช้เล่มนี้นะฮะมีเล่มเดียวนะครับผมสำหรับสติ๊กมาต้ามันจะมีคนเล่นหลายเซตนะครับเอาเซตพื้นฐานก่อนที่แรงที่สุดนะครับที่เขาเล่นกันจะมีอยู่สองเซตที่เขาจะเล่นกันนะครับจะมี สองเซตนะครับมีเซตแอนนานะครับเซตแอนนาขออภัยนะพอดีรูปมันไม่ขึ้นฮะเซตแอนนาเต็มเซตนะครับแอนนาเต็มเซตอันนี้จะแรงมากนะครับสำหรับตอนนี้สายน้ำแข็งแรงสุดตอนนี้จะเป็นของแอนนานะครับแล้วก็จะมีคนเล่นอีกแบบเอ่อแล้วก็มันจะมีอีกเซตหนึ่งที่เขาก็ยังใช้กันอยู่นะครับสำหรับคนที่ไม่มีเซตแอนนาหรือกำลังขึ้นแอนนาก็คือเซตประจำตัวของเขานะครับเซตนี้นะครับโรเบิร์ตพารีนะฮะโรเบิร์ตนะครับเซตนี้นะครับเต็มเซตเขาเวลาเล่นกันของ Rita จะเล่นเต็มเซตแล้วก็จะมีอีกเซตหนึ่งที่จะแนะนำสำหรับใครที่จะเล่นสาย Ice Shell นะครับเออสำหรับสายฟรีจะมีสายที่หาง่ายหน่อยที่หาง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับที่หาง่ายขึ้นมาหน่อยจะมีโนฮิเมะนะครับตอนนี้โนฮิเมะสามารถแลกได้จาก บี พี นะครับเออเดี๋ยวนิดหนึ่งนะขออนุญาตไปที่ บี พี แป๊บหนึ่ง บี พี ร้านค้าขั้นสูงนะครับร้านค้า บี พี อ่าเอาซิกมาตารีเทิร์นครับมันจะมีโนฮิเมะอีกเซตหนึ่งที่เขาก็จะนิยมเล่นกันนะก็คือใส่เต็มเซตนะครับเซตนี้ทั้งเซตนะครับก็จะมีนิยมเล่นเหมือนกัน แล้วก็จะมีอีกเซตหนึ่งถ้าเป็นสายฟรีอ่ะนี่สายฟรีสายฟรีที่เขาจะเล่นกันมันมีแค่เซตเดียวอาวุธพื้นฐานซิกมาต้าสายฟรีส่วนใหญ่เขาจะเล่นอันนี้นะฮะแล้วฟูตินอาจจะเล่นกันเต็มเซตหรือใส่นิวตันล่างผสมนิดหน่อยหรือไม่ก็จะใส่อันนี้ผสมเข้าไปนะฮะแล้วแต่ว่าคุณจะไปสู้แบบไหนหรือว่าคุณจะจัดแบบไหนนะครับก็จะมีรัสปูตินเต็มเซตรัสปูตินผสมจินเว่ยหรือไม่ก็ใส่นิวตันล่างนะครับจะมีประมาณนี้สำหรับสายฟรีสำหรับสายอีกสายหนึ่งแอดจะเรียกว่าสาย Ice Shell นะครับคือสายที่แอดเล่นแอดจะเล่นเป็นสาย Ice Shell เป็นหลักนะครับสาย Ice Shell ของแอดก็คือจะเล่นที่ damage แช่แข็งนะฮะเซตที่จะแนะนำของสายนี้จะเป็นฟูสึบนนะครับฟูสึบนก็คือในการทำ damage กับมอนที่ติดสถานะแช่แข็งก็คือในสถานะที่ติด Ice Shell อยู่ครับเราจะทำความเสียหายถ้าใส่มอนได้แรงขึ้น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับเป็น skill ที่จะดีมากในการเล่น Ice Shell แต่ข้อเสียของเซตนี้คือตอนที่เราทำ damage อะ damage จะแรงอยู่แค่ สอง วินาที ตอนที่มอนติดแช่แข็ง ถ้าจังหวะอื่นมันจะไม่แรงนะครับอันนี้ต้องระวังไว้ด้วยสำหรับเล่นสายนี้นะมอน damage จะเวอร์มากแต่จะเบามากถ้ามันไม่ติด Ice Shell นะครับแอดก็เลยแก้ด้วยโนฮิเมะเอาโนฮิเมะมาใส่นะเพื่อเร่งน้ำแข็งแล้วก็นิวตันมาใส่เพื่อเร่ง damage เข้าไปนิดหน่อยนะครับแอดก็จะเล่นแบบนี้นะครับถ้าอันนี้คือเซตของแอดนะครับสำหรับใครที่จะมีแบบเอ้ยพี่เออแล้วก็จะมีเซตแบบนี้ด้วย จะมีอันนี้ด้วยอีกอันหนึ่งนะครับก็จะมีอาจจะเปลี่ยนนะฮะอาจจะใส่เป็นแบบนี้หรือโนฮิเมะแล้วแต่ว่าเซตนั้นแอดจะเป็นมีเพื่อน buff อยู่แล้ว หรือว่าจะเอาตัวนี้เป็น buff กึ่ง damage ไปนะฮะถ้าเป็น buff กึ่ง damage ก็โนฮิเมะลงนะแต่ถ้าเป็น damage เต็มๆก็เช็คสเปียร์นะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับสาย Ice Shell นะครับก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่จะเล่นนะครับผมโอเค นี่คือการรีวิวของ Rita ร่างนี้นะฮะ Argent Knight นะครับเราใครที่สงสัยอะไรสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสงสัยอะไรพูดคุยคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ที่ท้ายคลิปวิดีโอนะครับโอเค